ในโลกนี้ ไม่มีมีดเล่มใดคมกว่าความเงียบของผู้ที่อดทนได้จริง เมื่อคนอื่นเลือกที่จะพูดด้วยเสียงดัง เขากลับตอบด้วยสายตาที่สงบและมั่นคง เพราะบางครั้งการนิ่งเฉยคือคำตอบที่เฉียบคมกว่ามีดใดๆ บางครั้งความแข็งแกร่งของบุรุษ มิได้อยู่ที่คมมีดหรือความเร็วของมือ แต่คือการยอมให้น้ำตาหยดหนึ่งไหลออกมา โดยไม่รู้สึกอับอาย เพราะเมื่อหัวใจเหน็ดเหนื่อยจนแทบไม่เหลือพลังแม้แต่จะหายใจ การร้องไห้ก็คือการต่อสู้อย่างหนึ่ง ยอดฝีมือที่แท้ ไม่ใช่ผู้ที่เอาชนะทุกศัตรูที่ขวางหน้า แต่คือผู้ที่กล้าหันหลังให้กับเส้นทางแห่งการล้างแค้นแล้วเดินต่อไปด้วยใจที่ยังเปื้อนเลือด แต่ไม่ยอมแปดเปื้อนด้วยความเกลียดชัง เพราะในยุทธภพ ชัยชนะที่เหนือดาบคือการมีใจที่ไม่ถูกพิษแห่งความแค้นกลืนกิน